สูงแล้วก็แถลงข่าวรู้สึกยังไงบ้างคะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้กลับมาเจอแฟนๆอีกครั้งแล้วก็คาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆค่ะก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นค่ะได้รับพลังงานดีตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่วงสวงเลยก็แล้วก็มาต่อกันที่งานแถลงข่าวก็เห็นแฟนๆมาให้กําลังใจกันด้วยก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่แฟนๆมาให้กําลังใจกันเนาะที่เซ็นล่ะคะในฐานะผู้จัด รจริงก็ดีใจครับจริงๆเชื่อแฟนๆหลายคนอาจจะคิดถึงเฟย์เมย์กันมาพอสมควรเหมือนกัน<ม>แล้วก็มีการเรียกร้องในเรื่องของเฮงน้ำบาพอสมควรน, <c oughs> นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้เรียกว่าสมบัตินานะครับก็ได้เจอเฟย์กับเมย์จะลงจอแล้วนะครับ <c oughs> ก็เร็วนี้จะลงแล้วแหละนะครับผมวันที่วันที่แสิงหาคมก็เจะเจอกันแล้วนะครับก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะแบบว่าให้คำตอบรับน้องๆอ,อ,อะไรให้กำลังใจน้องๆกันซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับซีรีส์เรื่องนี้ซัมแม e ซัมเฮาลเองรับประแข็งครับพี่เชนครับ ก็ต้องบอกว่าเดี <arriver> ๋ยวแฟนๆก็ต้องวอร์มกรามรอไว้ได้เลยฮะเรื่องสําหรับเรื่องนี้ฮะได้ได้ได้หัวล้อกรามค้างกันแน่นอนครับกับเรื่องราวของนักปะแขกที่เป็นโรแมนติกคอมเมนดี้ครับค่ะเอ๋คะเป็นยังไงคะเหมือนจับปูใส่กระด้งไหมเด็กๆถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันสนกับปูก็จะเป็นจับสิ่งนั้นใส่กระด้งนะครับก็เป็นเขาครับแล้วก็เราชอบที่เอเนจีของนักแสดงทุกคนได้ ทำให้ตัวละครมีชีวิตแล้วก็มีสีสันมากนะครับแล้วก็เชื่อว่า Energy ความสนความมีความม,วาม,มีสีสันของเขาเนี่ยจะช่วยทําให้ซีรีส์น่าดูขึ้นแบบเป็นร้อยเท่าเลยครับั่ก็ข้าวเาเลยดีกว่ามีว่าแต่ละคนคาแรคเตอร์เป็น<ม> เกียก็จะเป็นคนเท่ๆซื่อๆค่ะเล่นกีฬาเก่งเรียนเก่งดีไปหมดซะทุกอย่างจนแบบสาวๆรุ่งหลงก็จริงที่เป็นพีมพี่เก็กด้วยเพิ่มปอีกหนึ่งคีพค่ะเมย์รับบทเป็นพีมค่ะตัวพีมก็จะขี้หึงขี้เหวี่ยงขี้วีนอันนี้ไม่ค่อยเหมือนตัวจริงนะคะเอณได้ก่อนขี้หึงขี้เหวี่ยงขี้วีนค่ะเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองค่ะ ก็พี่น้ำนะคะเรื่องนี้ก็รับบทเป็นปอกค่ะปอกนี่ก็คือจะเป็นเพื่อนสนิทของกี้มีกันอยู่สองคนนะคะแกงปอกกี้ <laughs> ป๊ปอกนี่ก็คือจะเหมือนจะเป็นแบบขเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะเหมือนฟิลมันสมองของกี้หน่อยๆคือเขาจะทันกันมากๆแล้วก็แบบว่าคือเอาง่ายๆแล้วกันไม่มีปอกกี้กับพีไม่ได้ได้คบกัน <c oughs> อันนี้รจริงอันนี้จริงแหวนถ้าถูกถูกเ <c oughs> ป,ปร <c oughs> ์ ครับ <Cup. S 2> เรื่องนี้เฮงรับบทเป็นแทนฮะนะฮะแทนก็เป <the> sure. <the> so so ็นตัวละครเพื่อนสนิททีมครับเป็นหนุ่มช่างภาพนะครับบางทีก็พูดตรงบางทีก็พูดอ้อมหรือบางทีเขาก็อาจจะปากไม่ตรงกับใจใช่ครับแต่ว่าก็แอบเป็นคนหวันไหวง่ายนิดนึงครับผมครับค่อนข้างนโชคโชครับผมรับบทเป็นทอยครับผมทอยเป็นคนเฮฮาครับผมแล้วก็ เจ้าชูนิดหน่อยแต่แบบแพลวพาเวลาอยู่กับผู้หญิงครับเหมือนโชว์เลยไม่ไม่ไม่ขอไม่ฟังไม่ฟังเขาไม่ฟังรัรงนะคะรับบทเป็นปิงค่ะปิงเขาก็จะเป็นเราได้ที่เป็นหัวหน้าห้องแหละเขาก็มีความแบบพูดตรงอะไรอย่างงี้ก็ต้องคอยสั่งงานเพื่อนเพื่อในห้องก็จะอยู่ในพาร์ทของมัธยมซะส่วนใหญ่ใชร์แล้วแล้วซีรีส์เรื่องนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างคะเป็นแฟนห้ามพลาดตรงไหนห้ามพลาดสักซี่นะว่ามัน ตลกมากตลกมากจริงครับตลกมากผมไม่เคยคิดว่าเฟจะตลกขนาดนี้บวกกับเมบวกกับพี่น้ำเข้าไปอีกคือมันสนุกมากครับมันตลกจริงๆผมอยากให้ดูห้ามผ่าดครับแต่ว่ามีปล่อยออกไปแล้วแฟนๆบอกว่าแบบบวมกามแล้วคือตลกไม่คิดว่าจะอย่างนี้เลยเราได้ฟีดแบกบ้างไหมเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆเองนะคะแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์จริงๆในซีรีส์จริงคือตลกอยู่อย่างนั้นจะเศร้าบุคคลเอออีกแล้วเป็นชินตลกอีกแล้วใช่มันจะมีซีนเศร้าหลายซีนที่ต้องมันมันมันเป็นเศร้ามันเศร้ามันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เศร้ามากแต่ว่าหนูคิดว่าถ้าทุกคนดูมันเศร้าไม่สุดอะด้วยคําพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองให้กันน้าตาลงหน้ามากนะคะแต่ ใช่แต่ตลกแต่ตลกงงเหมือนกันคนดูตลกแน่ๆเพราะว่าใช่ใช่แต่นักแสดงเครียดเครียดเครียดโดยเฉพาะเฟสเครียดมากเพราะว่าเพราะเขาต้องเพราะเขาต้องเข้ากับนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบนี่ก็ต้องร้องไห้นี่ก็ต้องร้องไห้ทั้งคู่แต่คําพูดของนี่มันใช่แล้วเขาชอบเล่นสุดแม้ว่ากล้องจะไม่รับเขาเนี่แบบพี่น้ำและหนูหนูชอบนอกบทและเราชอบนอกบท เราชอบนอกบทเยอะเขาก็เลยตั้งตัวไม่ทันก็จะขำจับมืมกับใบพานก็เราชอบเขาชอบเขาซื้อสายนี้อยู่แล้วมันเลียวใช่ไหมใช่มันเลียวใช่คือนั่งไอ้ซีนที่เขาพูดถึงนี่คือนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ทีมงานทุกคนคือแบบน้ำตาไหลนะทุกคนก็ขำเอามืออุดปากเพราะกลเสียงมันเข้าไปหน้าเซตคือแบบทุกคนก็หันมามันควรจะรู้สึกยังไงกับตัวละครในซีนนี้กันดีวันนี้คือมันทั้งสงสารทั้งขำทั้งโอ้โหก็ก็เป็น มดอารมณ์ใหม่ๆนะครับที่ที่ที่เราจะได้สัมผัสจากเคมีแล้วก็นักแสดงทุกคนในต่างประเทศแต่เห็นบอกว่าเรื่องนี้มีไปญี่ปุ่นบ้างเป็นแักซีนความเศษ่ังไม่เราไม่ไปบ้างเราไปเยอะมากใช่ไปเยอะมากค่ะไปแทบจะไปตั้งลกลากอยู่ญี่ปุ่น สิบวันแปดคิวใช่ค่ะสิบเอ็ดด้วยครับรวมเดินทางถ่ะไม่ได้ได้ครับถ่ายกันหนักหน่วงเนาะใช่ดุยกันโหดมากๆค่ะทํางานเหมือนทํางานแบบทั้งวันเหมือนโตบนรถโตบนรถโตบนรถเนาะใช่โรงแรมมีไว้แค่อาบน้ำเปลี่ยนสภาพาใช่อันนี้แค่กลับมาสุดกันบางทียังไม่ได้อาบน้ำต้องตองไปแต่งใม้แล้วคิดว่าเราถึงเตุผลแล้วเราต้องอัดไปเน้นขนาดนั ถึงที่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับเพราะด้วยความว่าเราเราอยากได้ซีนที่มีความเรียลมากๆความ,มญี่ปุ่นถ้าเราเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นแบบในไทยที่มีแบบบรรยากาศญี่ปุ่นเนี่ยก็ <ใช S 1> <ๆ S 2> จะไม่เหมือนบรรยากาศที่เป็นในประเทศญี่ปุ่นใช่ <ใช S 1> <ๆ S 2> ครับ <ๆ S 2> เราก็เลยอยากจะให้แบบว่าในเวลาที่จํากัดได้ซีนนี้มากที่สุดได้ผลงานออกมาที่ดีที่สุดเราก็เลยพยายามที่จะแบบวางซีทวางซีนเอาไว้ให้แบบถ่ายได้มากที่สุดซึ่งก็มีมีบางส่วนมีบางส่วนที่มีมีการ ผสมผสมบ้างแต่ว่าเรียกว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นแทบจะเป็นญี่ปุ่นแท้ทั้งหมดเลยนะครับคนอื่นอาจจะเรียกว่าทํางานแข่งกับเวลาใช่ไหมครับของเราเรียกว่าทํางานแข่งกับธรรมชาติใช่ใช่แล้วมันมีอุโสรรกเหรอโอ้โหสุดๆค่ะือตับเจอฝนตอนเราไปฝนตกตลอดทั้งวันแล้วก็แบบด้วยชุดด้วยด้วยคือเราอ่ะแต่งตัวกันหนาวมากแต่ที่ญี่ปุ่นร้อนมาก่ ร้อนด้วยมีแดดมีแดดแล้วก็โฟนตอนเช้ามาตอนเที่ยงฝนตกใช่ฝนตกเสร็จหนาวใหนาวเส็ตกต่ออุปสรรคก็คือจริงๆซีนบางซีนเราไม่ได้เตรียมใจที่จะต้องถือลมเข้าไปคอนติเนียด้วยนะครับพอมันติดไป็หนึ่งวันแรกปุ๊บแปดวันติดทุกวันเลยค่ะเวลานักเขียนมาเลยเฮงเฟย์มีลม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 คือการถ่ายทำเราเป็นเดซ ember นะครับแต่อากาศจริงเราคือเอพิวอะครับใช่ครับใช่แต่ก็รับเรื่องออกมาทุกอย่างรับเรื่องครับรับเรื่องรับเรื่อง ลื่นครับเไม่เป็นไรที่นี้ตอนตัดนะครับเป็นถึงว่าจะเสียดายไหมว่าฉากไหนจะต้องเอาออกมาหรืออะไรอย่างนี้เพราะทุกอันมันน่าสนุกหมดเลยแต่พี่น้องบอกว่าอันนี้เป็นฝั่งเสียดายละนู่นคิดว่าเราพยายามคงด้วยความที่อนิเมชั่นครับก็จะนอกจากทีวีเวอร์ชั่นแล้วครับเรายังมีอันคั่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเราเคยทํา หว่าจะผู้ใหญ่จอมที่อันคัดตัดไม่ไม่รู้จะตัดอะไรออกครับเราเลยยัดลงไปอันคัดสองชั่วโมงอะค่ะฮะใช่มีอยู่มีอยู่อีพีหนึ่งฮะยัดไปเลย2ชั่วโมงให้แฟนๆได้ดูแบบครบไปเลยไม่เราคงเสียดายครับไม่อยากตัดออกนะฮะเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับถ้า ถ้าการตัดต่อรู้สึกว่ามันเสียดายมากๆอยากให้ทุกคนได้รับชมกันแบบเต็มอรรถรสก็คงใส่กันให้ดูเต็มๆเป็นเจอกันในอันขัดครับคือในในเวอร์ชั่นที่เป็นของฝั่งช่องเนี่ยเราก็อาจจะเห็นในในที่เราตัดแบบช่องแต่ว่าถ้าแบบไม่ตัดเลยสักซีนเนี่ยไปดูในอันขาดครับที่ไหนดูที่ไหนดูที่ยูทูบไอรอนฟาร์เรียครับอดีแต่ต้าอย่าลืมดูสดก่อนนะครับกดช่องเวิร์กพอยต์หมายเลข23นะครับ วันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะเริ่มตอนแรกวันที่8สิงหาคมนี้ค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วจำง่ายครับ8เดือน8ครับแปดเดือนแปดเรียกว่าเลือกดามงามดีองครับที่สุดคู่หนูทิ้งท้ายดีกว่าว่าไม่ควรจะพลาดด้วยปาระการทั้งวงยังไงบ้างค่ะก็อยากฝากซีรีส์เรื่องนี้นะคะเพราะว่าเราทุกคนทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่ทั้งเรื่องโลเคชั่นบททุกอย่างเลยจริงๆค่ะแล้วก็ มันไม่ขมแล้วนะคะเฟเมเป็นสิ่งที่ทุกคนอรอคอยแน่นอนค่ะฝากด้วยค่ค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะก็เชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนก็อยากจะเห็นเฟเมในพาร์ทที่หวานๆน,น,น่ารักน่ารักไม่ค่อยขมก็เรื่องนี้ก็จัดมาให้แบบเต็มๆเลยค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ